สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะสมัยก็จะมาทำ room tour ให้ทุกคนดูกันนะคะ ก็ห้องจะเป็นยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากหน้าประตูนะคะทุกคนนี่ก็คือประตูห้องนะคะนี่ก็จะมีป้ายที่เขาแปะมาของห้องอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเข้ามาเนี่ยก็จะเจอเป็นห้องน้ำเป็นอย่างแรกนะคะ จริงๆห้องน้ำเราอะไม่ค่อยมีอะไรมากนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแบบให้ดูแบบเร็วๆละกัน ก็เริ่มจากกระจกอันนี้นะคะ ทุกคนคือมันก็สามารถเปิดแล้วก็แบบเก็บของได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็ปกติปะปายแล้วก็อันนี้ก็เป็นลิ้นชักที่เก็บของได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็คือที่อาบน้ำนะคะทุกคนไม่มีอะไรมาก ทุกคนขอรีวิวแชมพูได้ไหมคืออันเนี้ยแชมพูเนี้ยดีมากคือมันช่วยลดรังแคใช่ปะคือเพื่อนเรารังแคเยอะมากแล้วแบบว่าเหมือนแพ้แชมพูอันเก่ามั้งแล้วแบบรังแคคือแบบร่วงแบบเรียกว่าอะไรแบบเต็มเสื้อแบบไปหมดเลยคือแบบน่าเกลียดมาก แล้วก็แบบพอซื้อนี้มาให้ใช้ใช่ปะคือรังแคมันหายไปเลยเว้ยแบบหายไปเยอะมากแต่ตอนนี้แทบจะไม่มีแล้วคือมันดีมาก รู้สึกว่าเหมือนมันจะเป็นแบบสมุนไพรแล้วก็แบบเป็นความแบบวีแกนนะทุกคนมันจะแบบโอ้ไม่มีสารอะไรใดๆอะไรประมาณนี้แต่คือมันดีแต่ว่าราคาก็แอบแพงนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นตู้อบแล้วก็ ตู้ซักผ้านะคะทุกคนพอออกมาจากห้องน้ำนะคะ เราก็จะเจอชั้นวางรองเท้าตรงนี้ลืมบอกไปค่ะทุกคนเรามีน้องสกูตเตอร์คนนี้ด้วยนี่น้องสกูตอยู่กับเรามาประมาณเข้าปีที่2แล้วนั่นแหละคือก็คือใช้มานานมากก็คือนั่นแหละถึงทุกอย่างมันจะใกล้กับเรามากแค่ไหนเราก็จะใช้น้องเข้าไปทุกที่ทุกทางเหมือนกัน นี่ก็พอเดินผ่านชั้นรองเท้าปุ๊บมันก็จะคือโซนแบบ living area เลย อันนี้จะเป็นโซฟาที่ห้องเขาให้มานะคะทุกคนแล้วเราก็มีติดโปสเตอร์นิดหน่อย อันนี้จะเป็นแบบส่วนใหญ่อันนี้จะมาจากร้านที่เราซื้อของแล้วอันนี้เราซื้อมานี่ก็ตั๋วเครื่องบินที่เราไปเที่ยวมา ซึ่งข้างหน้าโซฟาก็จะเป็นห้องแรกนะคะทุกคนนี้จะเป็นห้อง gaming ของคุณพี่เขา ก็คือนั่นแหละ gaming gear ของเขาต่างๆ แล้วก็มีตู้อันนี้เป็นแบบเอาไว้เก็บของที่แบบไม่ใช้อะไรเงี้ยกระเป๋าเดินทางเนี้ยก็จะเก็บไว้ในตู้นี้ แล้วก็ตรงนี้ห้อยรกๆเยอะๆ แล้วก็นั่นแหละไม่มีอะไรแล้วหมด ต่อมาก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ทุกคนคือมันไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ว่าที่เราชอบเพราะว่ามันมีแบบตู้เก็บของเยอะมากๆ แล้วก็มีเครื่องล้างจาน อันนี้ แล้วก็มีเตาอบ แต่อันนี้เราไม่ได้ใช้เราก็เลยแบบเก็บพวกของอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบโต๊ะ home cafe ได้ไหม ไม่รู้ดิ คือมันก็จะมีชาเขียวใช่ปะแล้วก็มีแบบกาแฟ มีผงชาเขียวอีกแล้ว อันนี้ข้างในน่าจะเป็นชาเขียว เออใช่ ชาเขียว แล้วก็มีผงโกโก้ ส่วนข้างใต้โต๊ะก็จะมีสเก็ตบอร์ดที่ซื้อมาทำไมไม่รู้ แล้วก็ไม่เคยได้เล่นเลย ถัดมาจากตรงโต๊ะนะคะ ทุกคน มันก็จะเป็นตรงโต๊ะกินข้าวอย่างนี้เลย ก็คือไม่มีอะไรมาก บนโต๊ะก็จะมีต้นไม้ปลอมอีกแล้วหนึ่ง แล้วก็มีฝาครอบ มีทิชชู่นะคะ ทุกคน ขวดเปล่าน่ารักดีตั้งเก๋ๆ แล้วก็กล้องไม่รู้ว่าจะเก็บที่ไหน <laughs> ก็เลยเอามาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็มีน้ำที่แพงมาก น้ำเปล่าที่แพงมาก นี่กาแฟเพิ่งไปซื้อมาเมื่อเช้า แล้วก็มีแมส ข้างในก็จะเป็นพวกแบบ แอลกอฮอล์ ถัดมาจากตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นโต๊ะ โต๊ะคอมของเราที่แบบว่าอยู่ตรงนี้แหละ มันไม่มีที่อยู่แล้ว ก็ไม่มีอะไรมากก็โต๊ะคอม มีคอม มีนู่นมีนี่ MacBook แล้วก็เก้าอี้หมอนแค่นี้เลย แต่คือตรงเนี้ยก็คือได้วิวแบบ 180 องศานะคะทุกคน มี Sky Tower ใหญ่ๆตรงนี้ แล้วก็ก่อสร้างที่ใหญ่มากๆ ช่วงเนี้ยก็คือแบบก่อสร้างเยอะมากๆ ตรงนั้นก็จะเป็นโบสถ์ อันนี้ก็จะเป็นกระจกที่อยู่ตั้งไว้อยู่หน้าห้องนะคะทุกคน มันก็จะเป็นแบบบานยาวๆ อะไรประมาณนี้ ข้างหลังก็จะมีเสื่อโยคะของ Lululemon แล้วก็มีที่ดูดฝุ่น เพราะว่าสีมันไม่สวยทุกคน มันสีแดง เราก็เลยเอามาซ่อนไว้หลังกระจก อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของเรานะคะทุกคน นี่ อันนี้เปิดให้ดูได้เพราะว่าจัดเป็นระเบียบแล้ว นี่ก็จะเป็นสเวตเตอร์ทั้งหมด นิดนิดหน่อยหน่อยๆ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพวกกางเกงนะคะ ก็คือทั้งชีวิตอะทุกคนใช้กระเป๋าอยู่แค่2ใบกระเป๋าผ้ากระเป๋านี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานเดียวของห้องนะคะทุกคน แล้วก็ช่องก็มีอยู่แค่นี้ ลมเย็นลมหนาว ลมร้อนก็คือเข้ามาหมด ตรงนี้ก็คือกระจกที่ห้องเขาให้มานะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรูปโพลารอยด์ของเรา แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อผ้าที่ซื้อมาแล้วก็ยังไม่มีเวลาได้ใส่แล้วก็ไม่มีเวลาได้แกะ อันนี้ก็คือเตียงนอนที่ห้องเขาให้มานะคะ น่าจะเป็น queen size มั้ง เพราะว่าผ้าห่มเราอ่ะเป็น double size ไง มันก็เลยอาจจะไม่พอดี งงๆ แล้วก็มีอันนี้ซื้อมาตอนหน้าหนาวแล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลย ตรงนี้เป็นหัวเตียงนะคะ อันนี้คือห้องเขาก็ให้มา มี iPad เรา มีทิชชู่ กล่องน่ารักมาก ตุ๊กตา อันนี้ไฟโรเซ่ แล้วก็โคมไฟที่ไม่เคยเปิดสองเนี้ยไม่เคยเปิด แต่ว่าพอเปิดตอนกลางคืนมันจะสวยมาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ อันนี้คือซื้อมาเองห้องไม่ได้ให้มานะ ข้างบนตรงนี้ก็จะมีอันนี้เป็นตะกร้าที่ไดร์ผมที่หนีบผมนะคะ ทุกคน มีกระจกตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมที่เราใช้ส่วนใหญ่คือซื้อจาก Sephora แล้วก็อันนี้เป็นของ Armani เป็นสีสีชมพูนะคะ แล้วก็ CK อันนี้เพิ่งซื้อมาล่าสุดกลิ่นโอเค แต่ไม่ค่อยติดทนเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้มาร์คเจ้าของนี้เราชอบที่สุดเพราะแบบมันจะเป็นแบบ floral ดอกไม้อะไรเงี้ย แบบแป้งๆเงี้ยเราชอบ แล้วก็อันนี้เป็นฟิล์มที่ซื้อมา แต่ว่ายังไม่ได้ใช้เลย แล้วก็ตรงนี้กระจกอันนี้คือเราให้พ่อส่งมาจากไทยว่ามันเป็นแบบเป็น shape อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็มีดอกไม้ แล้วก็โปสเตอร์หมดแล้ว ทุกคนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นรถเข็นเครื่องสำอางของเราทั้งหมดนะคะ ทุกคนก็คือจะมีเครื่องสำอางวางไว้อยู่ข้างบน คือส่วนใหญ่ที่เรามีเยอะอะจะเป็นแบบลิปไหมเออลิปแบบจะมีค่อนข้างเยอะประมาณแบบมากกว่า10แท่ง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบตรงโซนเนี้ย โซนนี้ของเราก็จะเป็นแบบครีมกันแดด แป้งต่างๆ แป้งฝุ่น แป้งพับเอ้ยไม่มีแป้งพับ แป้งฝุ่นเออ แล้วส่วนใหญ่แล้วก็แปรงต่างๆอะไรอย่างนี้ โอเคทุกคนเราหมุนรถเข็นมาอีกฝั่งนึงก็คือว่าฝั่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นช่วงแก้มปากซะส่วนใหญ่ก็คือฝั่งนี้ก็จะเป็นลิปหมดเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแก้มหมดเลย ซึ่งลิปเนี่ยคือเราก็จะใช้เป็นแบบจิ้มจุ่มซะส่วนใหญ่ถ้าทุกคนเห็นนะมีแต่จิ้มจุ่มก็จะมีแบบลิปแท่งประมาณแค่แบบ2-3แท่งอะไรอย่างนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าลิปจิ้มจุ่มอ่ะสีมันแบบสีมันแน่นสีมันชัดสีมันติดทนมากกว่าแต่คือสีที่เรามีส่วนใหญ่มันจะเป็นทางแบบว่าแดงก่ำๆหรือชมพูก่ำๆอะไรเงี้ยมันจะแบบเข้มๆหน่อยแต่สีมันก็จะแบบซ้ำๆกันเพราะว่าเราแบบมีแต่สีลิปสติกซ้ำๆกัน แล้วก็มี gloss แค่ 2 แท่งที่ใช้นะคะ อันนี้ส่วนแก้มเนี่ยเราอ่ะเป็นคนชอบใช้ครีม blush มากกว่า เราก็เลยจะมีครีม blush ค่อนข้างเยอะ มีแบบที่ปัดแก้มแค่แบบ 3 อันถ้วนนั่นแหละ ส่วนใหญ่เราก็จะชอบใช้แบบของเกาหลีรู้สึกว่าเกาหลีญี่ปุ่นแบบว่า Canmake อย่างเงี้ยสีติดดีอย่างเงี้ย แล้วก็มีของ Rare Beauty ที่ใช้อะไรเงี้ย นั่นแหละเอาเนี้ยมันก็จะเป็นมีแค่นี้แหละของแก้ม ต่อไปส่วนอันนี้นะคะอันนี้จะเป็นแบบคิ้วตา ก็คือจะมีอายไลเนอร์มาสคาร่าแล้วก็มีที่ปัดคิ้วนิดหน่อย อันนี้คือหยิบมาใช้น้อยมากๆ เพราะว่าบางทีเราแบบไปแบบทำคิ้วมาทำขนตามาอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยก็คือจะไม่จับเลยนึกออกปะส่วนอันนี้อันเนี้ยจะเป็นส่วนเกินเรียกว่าได้เป็นส่วนเกินละกัน มันจะเป็นแบบว่าลิปที่เราซื้อมาเพิ่มหรือว่าลิปมันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีที่ดัดขนตา มีแบบประปรายคือเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนช่องส่วนเกินทุกคนแบบใส่ไอ้ตรงอื่นนั้นไม่พอแล้วก็เลยมาใส่ตรงนี้ก็คือไม่ค่อยมีอะไรมาก ส่วนชั้นที่2นะคะทุกคนมันจะเป็นชั้นสกินแคร์ทั้งหมดคือเราแบ่งว่าข้างบนอ่ะคือ makeup ตอนแรกเราจับรวมแบบอันไหนใช้บ่อยก็อยู่ข้างบนไหนใช้ไม่บ่อยอยู่ข้างล่างแต่คือว่าเรารู้สึกว่ามันยากแหละเพราะเรามีแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็ซื้อแบบที่แบบ organizer มาอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องใช้พื้นที่นิดนึงเราก็เลยแบบโอเคแยกเลยละกันแบบ makeup แล้วก็สกินแคร์อยู่ข้างล่าง ซึ่งสกินแคร์อยู่ข้างล่างอ่ะก็คือมันจะมี2เซตคือจริงๆแล้วว่าสกินแคร์เราแต่ก่อนอ่ะมีไม่ค่อยเยอะแบบใช้ซ้ำๆบางทีก็ไม่ได้ใช้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอแบบเราต้องมาใส่แมสบ่อยๆ หรือว่าแบบ เหมือนมันจะมีช่วงสิวบุกเนี้ยคือเราก็ต้องเปลี่ยนเซตสกินแคร์ก็คือแบบอันที่ใช้เดิมเนี้ยที่มันแบบช่วยเรื่องความชุ่มชื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือจะไม่ค่อยได้ใช้จะใช้น้อยลง แต่ว่าคือเราก็จะมีแบบพวกแบบรักษาสิวอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นมาแบบสิวผดสิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาสิวอักเสบอะไรเงี้ยก็คือว่าตรงเนี้ยจะเป็นแบบ bucket ที่ product ที่มันแบบใหญ่ๆนึกออกปะทุกคนแบบเป็นกระปุกหรือว่าเป็นขวดใหญ่ๆงั้นจะอยู่ตรงนี้ก็คือมีแบบปะปลายอะไรอย่างงี้มีทั้งแบรนด์แบบที่ซื้อใน Sephora บ้างหรือว่าแบบแบรนด์เกาหลีแบรนด์ไทยอะไรก็จะมีตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้ตัวนี้จะเป็นแบบพวกเซรั่ม essence ต่างๆ มันก็เห็นว่ามันจะเป็นหัว drop แทบจะทั้งหมด อันเนี้ยก็คือรอดูใน skincare routine ละกันว่าเราใช้อะไรบ้างนะคะทุกคนก็คือมีปะปนเลยแบบเยอะมากๆ อันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นด้านหลังนะคะ ว่ามีอะไรก็คือด้านหลังเนี่ยอันเนี้ย present มาเพราะว่าเราให้พ่อเราส่งมาจากไทยทั้งหมด คือพูดตามตรงว่าของที่แบบว่าสำหรับสิวที่นี่ไม่ค่อยมีทุกคนคือไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่านั่นแหละรู้สึกว่าของไทยแบบ the best ที่สุดแล้ว อันนี้คือเราก็ให้พ่อส่งมาเป็นแบบเป็นกล่องแบบขายเป็นโหลอย่างนี้มา แล้วก็แบบมีเจลแต้มสิวอะไรอย่างเงี้ยที่แบบซื้อมาตุนไว้เผื่อวันไหนวันดีอยากสิวขึ้นอะไรเงี้ยก็มีไว้ปราบเซียนแล้วก็มี ที่แปะสิวแล้วรู้สึกว่าแผ่นอันเนี้ยดี ตั้งแต่ใช้มาคืออันนี้ค่อนข้างดี แล้วก็มีแบบเจล หน้าใสคิวเพลแต่อันพวกนี้ยังไม่ได้ใช้แบบเหมือนแบบสต็อกเป็นสตุนไว้ เอ้ยสตุนตุนไว้ เออสตุนเฉย นี่ก็จะเป็นห้องทั้งหมดของสมายนะคะ ทุกคนก็คือว่ามันไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นแล้วคือเราไม่ได้ตกแต่งเยอะด้วย แล้วก็ทุกวันนี้ก็คือแทบจะไม่ได้อยู่ห้องเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย